กุหลาบแดงนะคะ ทุกท่านสวยมาก มีดอกเดียวเด้อ นี่หลังบ้าน สวยจริงๆ ความสวยของเขาก็ทำให้ แมลงแล้วก็หนอนต่างๆนะคะ มากัดกินนะคะ ใบของเขาก็เนี่ยไปหมดแล้ว ปลอดสารจริงๆค่ะ นี่นะคะ ความสวยของเขา สวยไหมคะทุกท่าน ถ้าสวยก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ คนรักต้นไม้นะคะ เห็นไหม สวยๆ ต้นข้างๆกันก็กำลังออกยอดใหม่นะคะ อันนี้ก็กำลังออกตุมๆ แต่ปุญญดาก็จำไม่ได้ว่าเขาเป็นสีอะไรนะคะ น่าจะเป็นออกสีชมพูพีชๆหน่อยนะคะ ชมพูพีชนะคะ เนี่ย ยอดของเขาก็ออกสีแดงๆนะ ก็รอชมนะคะ ว่าเขาจะออกมาเป็นสีอะไรนะคะ คือเลี้ยงไว้จนลืมหมดแล้วนะคะ ต้องรอตอนที่เขาออกใหม่นะคะ